สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกระเนียแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ครับผมพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณนะครับ ตีสี่ห้านาทีแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมก็นอนได้งีบหนึ่งแล้วนะครับนอนได้งีบหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นะครับว่าหันได้ยินเสียงรถสตาร์ทนะครับผมหลังจากที่ รถเวทีนะครับผมว่าออกเดินทางแล้วนะครับรถเวทีออกเดินทางแล้วนะครับ รถเครื่องเสียงก็ออกเดินทางแล้วนะครับผม รถขนอ่าฉากรถขนฟ้อหนาก็ออกเดินทางแล้วเช่นกันนะครับ พร้อมด้วยนะครับผมรถบัสตอนนี้นะครับผม standby ความพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับผม นะครับช่วงเวลาตีสี่นะครับผมตอนนี้ที่รถครัวบ่ทันได้ออกนะครับก็ยังนึ่งข้าวอยู่นะครับผม ตอนนี้ทางด้านศิลปินหรือว่าน้องๆแดนเซอร์นะครับผมฮะขึ้นรถแล้วนะครับ หลับอยู่บนรถแล้วนะครับคิดว่า นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับผมสถานีต่อไปนะครับผมที่เราจะไปก็คือเคหะบางพลีโครงการสามนะครับ นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ นะครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อมอยู่นะครับผมขั้นพุ่นเป็นอาจารย์นักดนตรีกับหมอลำนะครับ ขั้นนี้ก็สองขั้นนี้ก็จะเป็นแดนเซอร์นะครับผม นะครับ เตรียมความพร้อมที่จะเดินทางนะครับผม วัดระยะทางแล้วนะครับผมจากนี้จากตลาด อี คิว ไนท์ ไปที่บางพลีโครงการสามนะครับผมก็ประมาณห้าสิบโลพอดีเป๊ะๆนะครับผมได้จับ จี พี เอส เบื้องแล้วนะครับ นะครับแล้วก็รอ พี่ๆที่เข้าไปฮอดก่อนนะครับ ส่ง location หรือว่าจะส่ง ตำแหน่งมาอีกเทื่อนึงนะครับผมเพราะว่ารถครัวยัง อ่าเฮ็ดกับข้าวอยู่นะครับผมยังนึ่งข้าวอยู่นะครับผม นะครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับผมที่จะออกนะครับตอนนี้บรรยากาศช่วงตีสี่นะครับผม นะครับ บัสสามคันเตรียมออกแล้วนะครับผม นี่นะครับ บัตรนะครับผม ยาวเลยยาวเลย แน่ นะครับ ครับ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับผมนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับนะครับผมสำหรับ ทุกๆคันนะครับผม ครับ เอาบัดนี้นะครับผม มาเบิ่งความพร้อมนะครับผมครับ อ่าหลังจากนะครับผมที่ ได้ เตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะครับรถเวทีอ่ารถเครื่องเสียงรถ ออกเตรียมออกเดินทางแล้วครับผมออกเดินทางไปก่อนแล้วนะครับผมครับประมาณได้ช่วงห้านาทีสิบนาทีแล้วครับผม นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่รถบัสนะครับผมแล้วก็รถครัวนะครับรถครัวอยู่พุ่นนะครับ อันนี้ก็เตรียมออกแล้วนะครับ อย่าลืมกันแล้วกันครับผมพี่น้องนะครับเคหะบางพลีโครงการสามนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ นะครับแล้วก็เป็นช่วงนะครับ on tour กทมรอบสุดท้ายนะครับก่อนจะปิดฤดูกาลนะครับผมฮะซึ่งปิดฤดูกาลวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็พี่น้องนะครับผู้ใดที่บ่สามารถมาให้กำลังใจนะเวทีใดนะครับผมสามารถซื้อบัตรเหมายังทันนะครับผมในวันที่เหลือนะครับจนกว่าจะปิดฤดูกาลนะครับผมในช่วงปิดฤดูกาลนะครับผมฮะทาง บอร์ดนะครับผมฮะผู้บริหารนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจโยมนินนะครับก็นะครับทำการนะครับ ได้ นะครับว่างแปลนไว้วางขึ้นจะเข้าผับนะครับผมเป็นลำเพลินเข้าผับนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดนะครับผมทุกเสาร์ นะครับให้พี่น้องนะครับผมได้เบิ่งได้ม่วนนะครับผมในรายการไลฟ์สดทุกเสาร์นะครับผมฮะก็จะต้องมีแมวล่าอีกเช่นเคยนะครับผมให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันคือเก่านะครับ แล้วก็นะครับได้เบิ่งบรรยากาศนะครับเก่าๆได้กลับขึ้นมานะครับผมฮะไม่ว่าจะเป็นรายการแมวล่าหรือว่าศิลปินจะมาในรายการแมวล่านะครับผมว่าศิลปินหมอลำเฮานี่แหละครับนะครับใครที่อยากมาร่วมนะครับผมกับรายการแมวล่าก็มาได้เลยนะครับสำหรับศิลปินเนาะ ซึ่งบอสก็บอกว่าแต่ละตรีมนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับผมว่าตรีมนี้จะเป็นการแต่งตัวนะครับผมฮะแต่ละเป็นอ่า แต่ละธีมก็จะว่ากันไปนะครับ นี่ครับผมฮะมองมองที่ผมนอนมองที่ผมพักนะครับก็คือตอนนี้คือรถครัวนะครับ อยู่ตรงรถครัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมว่าที่ยังไม่สามารถออกได้ก็คือนะครับ แม่ครัวคือแม่หนุ่ยนะครับเรายังนึ่งข้าวอยู่นะครับซึ่งนึ่งข้าวไป standby ไว้ให้กับ บรรดาอ่าพี่ๆคอนวอยนะครับหรือว่าอัน น้องๆแดนเซอร์นะครับ เพราะว่ายามเช้านี่คือก่อนเฮ็ดงานก่อนลงงานอาจจะได้กินข้าวกันก่อนนะครับ ถึงกับข้าวจะยังไม่เสร็จแต่เราต้องได้ข้าวไว้ก่อนนะครับผมพี่น้อง
ไปที่นู่นไม่มีน้ำ
เพราะว่าไปที่นู่นมันอ๋อไปที่นู่นไม่มีน้ำนะครับ ไปที่นู่นมันไม่มีน้ำเราต้องนึ่งข้าวไว้ก่อนนะครับ เตรียมความพร้อมไว้ก่อน
เพราะว่าที่นี่เรามีน้ำเราก็เลยต้อง
นี่ วันนี้เราต้องไปตลาดใช่ไหม
ไป
เอาตลาดไหนดีใกล้ๆ หรือตลาดบางพลีก็ได้เนาะ มองเก่าไหมที่เฮาสิแล่นผ่านอยู่มั้ง
เที่ยวทางวัดมาบอก
เออ แม่นบอมันต้องแล่นผ่านเส้นนั้นเด้แม่นุ่ย
ลาทาง
ผ่านแม่นบอ ขาสันเท่ากับไปตลาดบางพลีหรือตลาดอันนั่นก็ได้ เขาเอิ้นตลาดอิหยังเกาะ ฮะ ตลาดบางพลีโอเค ครับข่อยก็บ่ฮู้นะครับผมว่าโอ้ตุ๊กตาหน้ารถข่อยคือนอนเอดเลดจังซั่นเนาะ มียามนอนบ่นอนเด้บัดยามขึ้นรถแทนที่สินั่งเป็นหมู่เฮาหลับบัดนี้ครับผมพี่น้องโอ้คักโพด <laughs> นะครับ น้ำบ่มีนะครับผมน้ำไม่มีที่นู่นนะครับ เรายังไม่รู้ว่าน้ำจะมีหรือไม่มีเราต้องสแตนบายกับการนึ่งข้าวไว้ก่อนนะครับ
นี่แต่มันอยู่ไกลตลาดนี่
อืมน้ำอะนะ อืมนะครับโอ้แม่ครัว
ช่วยบายหน่อยเถอะ
<laughs> ช่วยบายหน่อยเถิด <laughs> ต้องขอร้องใช่ไหมนี่
นี่
เอายกไปที่ละ
เอาตำแก้วคุณนาย
เอานะครับ เอาของเขามานั่งกินแล้วก็ต้องแบบเก็บให้เขานะครับ ผูกเปยังบ่ทันได้แก้เลยครับนะครับ นอนไปงีบนึงแล้วนะครับ แล้วก็นอนมากกับรถบอสแล้วครับ โกนตาบๆให้เขาได้ยินหมดแล้ว <laughs> เอาละครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานกันแล้วกันนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจนะครับ ทั้งคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผมคลิปนี้นะครับ ก่อนจะออกนะครับผมฮะก็เตรียมความพร้อมนะครับทางด้านเรื่องเขาเรื่องน้ำก่อนนะครับ ฝากไว้ในกันแล้วกันครับผมใครที่ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม นี่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนจุงกระอกุลบายบายสวัสดีครับ